สวัสดีครับวันนี้มาพบกับครบครันเบเกอรี่อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับจะมาพาไปดูวัตถุดิบลับๆแต่ไม่ลับนะครับ ตาดา อันนี้จะเป็นไส้ของที่ร้านนะครับ ไส้ของที่ร้านนะครับ ก็จะมีหลายไส้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเป็นถั่วเป็นตระกูลถั่วต่างๆนะครับ หรือว่าจะเป็นไส้ครีมนะครับ ไส้แรกเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเผือกนะครับ ถัดมาตัวนี้จะเป็นครีมนะครับ อันนี้จะเป็นสังขยาใบเตยนะครับ อันนี้ถั่วเขียวครับ ตัวนี้จะเป็นมะพร้าวนะครับ อันนี้จะเป็นถั่วแดงครับ ต่อด้วยฟักทอง อันนี้จะเป็นไส้ชาเขียวครับ งาดำครับ ถั่วดำครับ แล้วก็ มันม่วงครับ ไส้ของที่ร้านนะครับ ก็จะมีหลากหลายให้เลือกนะครับ มันจะเป็นไส้ต่างๆนะครับ ตามที่ให้ดูเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ไส้ของที่ร้านของเรานะครับ จะมาในแพ็คแบบนี้นะครับ เป็นรูปแบบ1กิโลนะครับ สะอาดนะครับ สะดวกแล้วก็ประหยัดเวลานะครับสำหรับมือใหม่หรือใครนะครับที่ต้องการจะนำผลิตภัณฑ์จะนำไส้ต่างๆนะครับ ไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อื่นนะครับ และที่สำคัญนะครับของเราก็จะมีอย.ด้วยนะครับ ไส้ของที่ร้านนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้หลายช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Shopee ของร้านครบครันเบเกอรี่นะครับ หรือไม่ก็จะมาหน้าร้านก็ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ หรือจะเป็นเรื่องราคาเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ใต้โพสต์นะครับสำหรับวันนี้วัตถุดิบลับๆแต่ไม่ลับที่ครบครันเบเกอรี่ไปก่อนนะครับ